นรกสวรรค์บุญบาป เป็นบุคลาธิฐาน ให้สำรวมระวัง ทางมโนธรรม นะอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมมอง <coughs> ที่อยากจะเป็น คลิปสรุป ที่เล่าเรื่องของนรกสวรรค์พญานาคต่างๆหรือว่าการทำบุญทำทานอะไรต่างๆนะ สรุปในเดือนนี้ ให้เราเห็นมุมมองนะที่มัน เป็นกลางนะไม่ได้สุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งก็คือ นรกสวรรค์หรือบุญบาปเนี่ยมันเป็นบุคลาธิฐานหรือ สิ่งที่สมมุตินะขึ้นมาแทนคุณธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะ อาจจะเหมือนกันกับอย่างศีลของเราเนี่ยนะศีลห้าศีลแปดเราที่เคยได้พูดไปในในเรื่องศีลนี่ก็คือเป็นการสำรวมระหว่างระวังของกายวาจา ซึ่งเป็นความขัดแย้งหรือว่าความ พิพาทกัน หรือละเมิดกันในในระหว่างตัวบุคคลนะ อย่าให้ นึกถึงเรื่องบุคคลซะก่อนอย่าเพิ่งไปเอาพวกสัตว์เดรัจฉานมดแมงอะไรต่างๆเข้ามายุ่งเนี่ยก็คือศีลห้าเนี่ยก็เป็นเรื่องการสำรวมระวังไม่ให้มีการกระทบกระทั่งในร่างกาย สิ่งข้อสองก็คือ ระหว่างทรัพย์สินอย่าไป ลักทรัพย์อะไรเนี่ยมันเป็นภาษาแต่ว่าไอ้มันเป็นการกระทบกระทั่งหรือว่าไปเบียดเบียนกันในทรัพย์สิน สิ่งข้อสามเนี่ยเป็นเรื่องของของรักอาจจะไม่ใช่ทรัพย์สินที่มันเป็นตัวเป็นตนมีมูลค่าอะไรแต่ว่ามันเป็นของรักของเขานะอันที่สี่คือตัวที่ สำคัญคือในการอยู่ร่วมร่วมกันเนี่ยมันจะมี วาจาเนี่ยเป็นตัวที่จะทำให้เกิดการขัดแย้งกันมากที่สุดนะถึงข้อสี่นะแล้วก็ข้อห้าก็คือเป็นตัวที่ทำให้สติมันขาดเลยทำให้ศีล ทุกข้อถูกละเมิดทั้งหมดเลยอย่างนี้เป็นต้นนะที่เคยสรุปไว้ใน ในเรื่องของการศีลเป็นการสำรวมระวังกายวาจานะ ส่วนทางใจล่ะ ส่วนทางใจก็เป็นเออมันก็จะต้องใช้บุคลาธิฐานอีกชนิดหนึ่งก็คือนรกสวรรค์นะ ที่มันไม่สามารถที่จะไปลงโทษ เหมือน เหมือนแบบบุคลาธิฐานเมื่อกี้นี้ได้นะศีลหรือว่าในระบบของสังคมก็ตามนะในระบบสังคมเนี่ย ในชุมชนเนี่ยเขาก็จะอยู่ในสังคมเนี่ยเขาก็จะต้องมีบทลงโทษให้คุณให้โทษเหมือนกันสำหรับผู้ละเมิดหรือเกิดกรณีขัดแย้งขึ้นมาว่าเราจะตัดสินยังไงนะเช่นการจำกัดกายวาจาด้วยการจำคุกเนี่ยการจำกัดด้วยการจำคุกเนี่ยการจำกัดกายหรือจำกัดของศีลด้วยการปรับไหมเงินทองอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือผู้ละเมิดและการมีการตัดสินให้คุณให้โทษในในระดับสังคมนะ ส่วนในระดับทางมโนกรรมเนี่ยมันไม่มีนะซึ่งในระดับของ คนเนี่ยมันจะมีจิตหรือว่าจิตวิทยาเรื่องพวกนี้นะเขาถึงจะใช้ ไอ้ตัว มโนกรรมเนี่ยการสำรวม ระวังทางใจหรือว่ามโนกรรมเนี่ย คือการให้คุณให้โทษแบบมโนกรรมก็ เอามาอยู่ที่ นรกสวรรค์หรือเรื่องของศาสนานะเรื่องความเชื่อนะ การปลูกฝังความเชื่อเนี่ยปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กๆนะเนื่องจากว่าเรามีความคิดต่างๆมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ต้องปลูกฝังมาเพื่อจะให้เราได้อยู่ กับ การ อยู่กับสังคมได้อย่างมีความสุขไม่เกิดข้อขัดแย้งนะก็เลยเอานรกสวรรค์เนี่ยมาเป็นตัวเป็นบุคลาธิฐานแทนนะนรกก็แทนสิ่งชั่วร้าย สวรรค์ก็แทนในสิ่งที่ดีนะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย ไม่ใช่ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยเขาก็เอามารวมกันนะมีรวมกันในกุศลบท กุศลกรรมมบทสิบเนี่ยก็คือ มีอยู่สิบข้อก็มี กายกายกรรมเนี่ยสามข้อ มีวจีกรรมสี่ข้อแล้วก็มีมโนกรรม สามข้ออันนี้ก็มารวมกันไว้ไว้ไว้อยู่ใน กุศลกรรมกุศลกรรมบทสิบเลยเนี่ยนะแล้วก็อกุศลกรรมบทสิบนี่มีมีอยู่สองอันอันนี้ก็คือถ้าหากว่าใครสนใจก็ไปศึกษาเอาได้นะว่ามันมีอะไรบ้างต่อมีอะไรนะแต่ว่ามุมมองของ ทางผู้ปฏิบัติธรรมที่ควรจะรู้อีกอันหนึ่งก็คือพระพุทธเจ้าก็ท่านก็ได้สอนเรื่องนี้เหมือนกันนะสอนเรื่อง ว่าไอ้นรกสวรรค์เนี่ยมันเป็นบุคลาธิฐานนะ ท่านสอนไว้ใน รู้สึกจะเป็นพระสูตรของผู้ฝึกม้านะใครไปสนใจก็ไปหาดูเอานะผู้ฝึกม้าท่านก็ไป เทศสอนศาสนาในให้ผู้ฝึกกับผู้ฝึกม้าว่า เอ่อท่านฝึกม้ายังไงอ่าถ้าเขาผู้ฝึกม้าก็บอกท่านว่าเอาถ้าเป็นม้าอาชาไนยนะม้าที่รู้จักความหรือม้าที่ดีเนี่ยก็ฝึกด้วยการให้การดูแลอย่างดีการพูดจาด้วยอย่างดีการเอาไป ใส่ฝึกสอนอย่างดีเขาก็เป็นม้าอาชาไนยอ่าฝึกง่าย ส่วนม้าที่มันดื้อด้านแล้วมันฝึกยากเหรอมันพยศเหรอทำไงก็ต้องไปปราบพยศก่อนนะก็โดยเอาไปกักขังเครียดหรือไปอดอาหารหรือไปอะไรให้ม้าหายพยศก่อนแล้วค่อยเอาเอามาฝึก ไอ้แล้วไอ้ตัวที่ฝึกแล้วไม่ฝึกไม่ได้นะดื้อด้านแล้วก็ไม่ยอมฝึกไม่ยอมทำอะไรแล้วไอ้พวกคุณทำยังไง อ่าทางคนเลี้ยงม้าก็บอกว่าก็ฆ่าทิ้งเนี่ยก็ฆ่าทิ้งเป็นอาหารเอามาทำอาหารนะนี่ก็คืออ่าสิ่งที่พ่อผู้ผู้ฝึกครูฝึกม้าเนี่ยเขาคุยกับพระพุทธเจ้าก็ได้ถามพระพุทธเจ้าว่ามีการฝึกลูกศิษย์ของท่านยังไงพระพุทธเจ้าก็ฝึกเหมือนกับท่านนี่แหละ หนึ่งก็คือถ้าหากว่าใครที่เป็นผู้ที่ คิดในทางดีเป็นคนดีอยากจะได้ดีเนี่ยท่านก็ฝึกสอนเรื่อง สวรรค์ ท่านก็บอกว่าจะฝึกเรื่องสวรรค์ว่าสวรรค์มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ส่วนถ้าผู้ใดที่ดื้อด้านฝึกยากสอนยากทำไงอ่ะท่านก็บอกว่าท่านก็จะสอนเรื่องนรก อ่านี่อยู่ในพระสูตรนะไปดูเอานะในเรื่องฝึกผู้ฝึกม้าแหละ อ่าแล้วก็คนเลี้ยงม้าเนี่ยก็ถามว่าเอ้าแล้วถ้าพวกที่ดื้อด้านแล้วไม่ยอม ฝึกหรือว่าไม่อะไรเลยเนี่ยคนไอ้พระพุทธเจ้าทำยังไงพระพุทธเจ้าก็ตอบว่าก็ฆ่าทิ้งเนี่ยอยู่ในบาลีก็เขียนว่าฆ่าทิ้งเลยนะ <laughs> เอ่อ ทางพ่อค้าม้าก็ไอ้ไอ้ผู้ฝึกม้าก็ถามว่าพระพุทธเจ้าเอา ท่านเป็นสมณะท่านจะไปฆ่าได้ได้ยังไงแต่ว่าการฆ่าทิ้งของท่านก็คือการไม่สอนการไม่พูดจาด้วยการไม่ให้การฝึกอบรมไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนี่คือการฆ่าทิ้งของ อริยะคือของพระพุทธเจ้าถ้าท่านได้สนใจก็ไปดูในการลงพรหมทัณฑ์ ของ ของ ของชนะนะการอันเนี้ยเป็นเป็น wording เดียวกันเลยอ่าใครไปดูอะไรในใน wording เนี่ยก็คือท่านก็บอกว่าไม่ให้ภิกษุอันนี้นะไอ้พระอานนท์หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเนี่ยให้ลงพรหมทัณฑ์ชนะนะอ่าไม่ให้ใครไปคุยด้วยไม่ให้ใครไปสอนไม่ให้ใครไปให้คำแนะนำอะไรนั้นแล้วก็ปล่อยเขาอยู่คนเดียวนะแล้วเขาก็จะบรรลุธรรมได้นะอันนี้คือที่อ่าเป็นพรหมทัณฑ์ที่ลงชนะตอนก่อนที่ปรินิพพานนั่นบอกไอ้ท่านพระพระอานนท์ไว้นะ คราวนี้ก็นี่คือตัวอย่างที่ท่านสอนไว้ซึ่งวิธีการสอนเนี่ยไอ้ทางตะวันตกเนี่ยเขาก็พากันมาสอนอ่ะมนุษย์ X มนุษย์ Y อ่ะให้แรงจูงใจเชิงบวกให้แรงจูงใจเชิงลบคนที่เป็น positive คนที่เป็น negative เนี่ยเพิ่งมามีการเรียนรู้กันเมื่อร้อยกว่าปีมานี่เองเนี่ยของทฤษฎีนะเป็นทฤษฎีของแบ็กเจเกอร์ทฤษฎีการบริหารเนี่ยนะหรือว่าทฤษฎีของไอ้ อะไรของ ที่เขามาทำเรื่องไอ้ความต้องการห้าขั้นนะอันเนี้ยก็อยู่ในไอ้พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสรู้มา สองพัน ปีแล้วนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ อยากเล่าให้ฟังว่ามันมีการคิดแบบนี้อยู่ในพระไตรปิฎกและก็อยู่เป็นของพระพุทธเจ้าในศาสนาของเรา ซึ่ง บางคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นจริงเป็นจังว่ามีนรกสวรรค์บุญบาปอันนั้นเนี่ยมันก็ทำให้มันปิด มันปิดจิตของคุณมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นปุถุชนนะที่เคยเล่าเรื่องปุถุชนไว้มันจะหนา ไว้แล้วเพราะว่าเมื่อจิตของคุณคิดมาหรือว่ามันมาแทงตรงนี้มันจะแทงตลอดไม่ได้เนื่องจากว่าคุณไปปิดไปแล้วว่าโอ้คุณไปเชื่อเป็นนรกสวรรค์เป็นจริงเป็นจังนะนี่ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่จะให้เห็นว่ามันเป็นเพียงบุคลาธิฐานที่คุณเองควรที่จะทำความเข้าใจนะ แล้วจะถูกจะผิดยังไงไม่รู้แต่ว่าจิตของคุณจะต้อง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 มาทำความเข้าใจให้ให้รู้เรื่องนี้นะอย่างนี้นะ เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่การเอาถูกเอาผิด ให้คุณให้โทษนะ การปฏิบัติธรรมเพื่อจะให้บรรลุธรรมเนี่ยคือเพื่อให้จิตมันวาง จะต้องหาหาไอ้ลู่ทางหรือว่าแนวทางเนี่ยหาไอ้จุดชั่วในสิ่งที่ดีหาจุดดีในสิ่งที่ชั่วไว้สำหรับให้เป็นทางออกจากจิตที่จะ ทะลวงหรือว่าให้จิตที่ไอ้แทงตลอดได้ อันนี้คือเป็นเทคนิคด้วยแล้วก็เป็น สิ่งที่หลวงพ่อทำแล้วมันได้ผล คือถ้าหากว่ามันติดมันคล้องจิตเนี่ยมันอื้ออึงอื้ออยู่เนี่ยคุณจะไม่รู้เลยมันเป็นอะไรเพราะงั้นคุณจะต้องหาวิธีการหรือว่าทำความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้นะเพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของถูกดีชั่วชั่วดีเป็นเรื่องของบุญบาปอะไรเลยนะเป็นเรื่องเฉพาะตัวเป็นเรื่องของเราที่จะต้องเดินทางไปคนเดียวนะอย่างที่ได้เล่าไว้ในคลิปที่แล้วนะว่าคุณต้องทำของคุณเองไม่ใช่ว่า ไอ้เป็นห่วงคนอื่นว่าจะต้องให้คนอื่นจะต้องไปบอกคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่คุณจะต้องทำเดินไปคนเดียวคุณจะต้องบรรลุธรรมซะก่อนแล้วคุณถึงจะ ควรจะจึงไปบอกคนอื่นนะไม่ใช่ว่ายังไม่บรรลุธรรมแล้วไปบอกคนอื่นนะคุณต้องทำก่อนต้องต้องรู้ก่อนนะจ๊ะอันนั้นก็ฝากไว้สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านจ้ะ